ฝันดีมากเลยก็ประมาณวันโกนเนาะ ปู่ได้นอนสมาธิไป
จะมากินกาแฟ
ไหนกาแฟ
ได้ข่าวว่าปู่อนุชิตนะคะ ฝันดีมากนะคะ งวดนี้เนาะเดี๋ยวเราก็จะไปฟังนะคะ จากปากปู่อนุชิตนะคะเล่าความฝันกันเลยนะคะทุกท่าน
สวัสดีครับปูสวัสดีครับผม
อืมสวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ
จ้ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
จ้ะสวัสดีจ้ะ
มาตามความฝันปู่ด้วยครับอันนี้
อืม
ทราบข่าวว่าปู่ฝันดีมากงวดนี้
อืม ฝันดีมากเลย
ครับ
ฝันเห็นครูบาอาจารย์เนาะเป็นหลวงพ่อ
ครับ
อืม เล่าเลยเนาะ
ครับผม
อืม ก็ประมาณวันโกนเนาะ ปู่ได้นอนสมาธิไป ก็หลับ หลับไปก็ ครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงปู่สวง ท่านก็นิมนต์มา หลวงพ่อยา ครูบาอาจารย์ ท่านก็มนต์มา อีกทั้ง หลวงปู่ที่อยู่วัด ตรงข้ามกันตรงวัดบ้านสดี ตอนนี้ท่านไม่สบายเนาะ ก็นอนอยู่โรงพยาบาล หลวงปู่ยม ท่านก็นิมนต์มาเหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าท่านเนี่ย มาให้ลูกหลานเนี่ย ประกอบพิธีอะไรก็ยังไม่ทราบนะไม่รู้เลย ท่านก็ปลูกปลูกเปนอนตรงต้นกระท้อน ท่าน พักอยู่ตรงนั้นแต่หลวง พ่อหลวงปู่ยาเนี่ย
มันกินได้ไหม
ท่านจะเดินขึ้นมา ตำหนัก แล้วท่านก็เดินไปเดินมาให้เราจัดระเบียบพิธีอะไรก็ อันนี้ก็ไม่ชัดเนาะ อืมทีนี้ก็หลวงปู่ท่านก็อยู่กับปู่ยมหลวงปู่สวง แต่ไม่รู้ว่าท่านคุยอะไรกัน ปู่ก็ เดินไปกราบท่าน แล้วก็รับ คำสั่งจากพระอาจารย์ที่เป็นอาจารย์ปู่เนี่ยหลวงพ่อยาท่านก็บอกให้ทำอย่างนี้อย่างนี้ แต่ สรุปแล้วก็คือปู่ ไม่ชัดเลยไอ้ความฝันเนี่ยที่ว่าท่านให้ทำอะไรนะคำว่าไม่ชัดก็คือท่านบอกทำอะไรเนี่ยเรา ตีความหมายไม่ออกแล้วก็ คือไม่ชัดเจนนะเนาะไม่รู้ว่าท่านบอกให้ทำอะไร แต่ถ้า ปู่สังเกตดู ถ้านิมิตเห็น บรมครู หลวงปู่แล้วก็ครูบาอาจารย์เนี่ย ถ้าพูดเรื่องถึงเรื่อง โชคลาภมีแน่นอน
ฝันเห็นหลวงปู่สวงนี่มีแน่นอน
อืมมีแน่นอน เพราะอะไร เพราะว่าท่านน่ะ โปรดลูกหลานอยู่แล้ว นะทั้งสามท่าน ที่เห็นท่านเป็น หลวงปู่หลวงพ่อเป็นบรมครูของเราเมื่อท่านมาในนิมิตแบบนี้ในสถานที่ของเราแบบนี้ท่านย่อมที่จะนำสิ่งดีๆเข้ามาให้ลูกหลาน เปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดดวงเปิดวาสนาเปิดบุญบารมี อ่า เปิดทั้งศีลทั้งธรรมให้ลูกหลานได้สว่างตรงนี้ ได้พบกับทางสว่าง แต่จะให้ปู่ คาดเดาไปแล้วในนิมิตแบบนี้ก็คือ ท่านน่าจะนำโชค หรือนำวาสนามาให้ นะ แต่ถ้าถามว่า เลขมงคล ตามจิตใต้จิตสำนึกของปู่เนี่ยนะ ในเรื่องโชคเนี่ยนะในเรื่องเลขมงคล ปู่จะจะเน้นไปที่เลขเก้า เลขแปด
เลขเก้าอ๋อเก้า
เลขสาม
สาม
นะแค่นี้
ทำไมว่าสามปู่เป็นยังไงนะ
สาม ก็คือ พลังบุญบารมีทั้งสามพระองค์สามท่าน
โอ้สามองค์มาอ๋อสาม
คือสาม
เห็นทั้งสาม
ใช่ เก้านี่ก็คือสูงสุดของตัวเลขมงคล
อ๋อ
นะเพราะท่านเป็นพระอรหันต์เป็นพระเกจิอาจารย์ เรื่องลือชื่อในเรื่องการสร้างบารมี นะ ก็คือเลขเก้า ขึ้นสูงอยู่แล้ว ถ้าเป็น ผู้ที่มีบุญบารมีมาหาเนี่ยเลขเก้าขึ้นบน ขึ้นสูงสุด เลขแปด คำว่าเลขแปดนั้น คือเราจัดระเบียบพิธีนะ แต่มันไม่ชัดใช่ไหม ที่พระอาจารย์ท่านบอกว่าไม่ชัด ท่านบอกมาแต่ความในจิตใต้สำนึกของปู่มันมันมันไม่ชัดเจนว่าท่านให้ทำอะไร แต่ปู่ตีความหมายว่าต้องเป็นเลขแปด เลขแปดนั้นเนี่ย เขาเรียกว่า แปดอรหันต์ ถ้าฝันเห็นพระอรหันต์แน่นอนเลขแปดต้องมา ควบคู่กับเลขเก้า แต่นี้ท่านมาสามสามรูปเนี่ย สามองค์เนี่ย ก็คือเราแค่ตีเลขมงคลก็คือเลขสาม ตามไปด้วย เนาะ
เก้าแปดสามสามแปดเก้า
อืมอันนี้ลองไปวิจารณญาณกันดูไปคิดดูนะ ว่าที่ปู่พูดมามันจะเป็นเหมือนที่ปู่คิดไหม นะ
งั้นปู่ก็เขียนให้ลูกหลานได้ดูหน่อยหนึ่งนะครับเผื่อ
อืม
เอฟ ซี ตีความฝันไม่เป็นก็ไปตีเอาเองด้วยเด้อ นะครับเลขเม็ดเดียวนะครับหางเดียว ความฝันของปู่อนุชิต
แปดเก้า
เคยฝันแม่นหลายงวดนะครับ แต่
สามแปดเก้า
สามแปดเก้า
อืม
มาสาม แปด สามแปดเก้าหรือสามเก้าแปดก็ได้แล้วแต่นะครับ จับสลับเอา
อืม
สามตัวแข็ง
แต่สองตัวไม่มีปูมีแค่นี้
สองตัวใช่ไหม
จ้ะจับคู่เอาปูจับคู่ให้เอฟ
จับคู่เอาเนาะ
ซีจ้ะ
อืม
ให้ปูจับคู่ให้เนาะ
เป็นเลขแล้วเลขความฝัน
อืม
ฝันเห็นหลวงปู่สวงหลวงปู่ยานะครับหลวงพ่อยาแล้วก็ หลวงปู่อะไรองค์หนึ่งหลวงปู่
หลวงปู่ยม
หลวงปู่ยม
อืม
ยมยมอยู่ตรงนี้
แต่ท่านก็ไม่สบายไม่รู้ว่าท่านจะจะมรณะอันไหนไหมตอนนี้นอนท่านนอนพักรักษาตัว
หลวงปู่ยมอยู่ไหนครับ
นี่อยู่ตรงนี้
ที่ ที่อยู่บ้านสดีตรงนี้
ค่ะ
อ๋อ
ก็เป็นเครือญาติของปู่เอง
ตอนนี้
อ๋อหลวงปู่ยม
ท่านก็เป็นหลวงปู่หลวงตา ที่เป็นเครือญาติทางแม่ หลวงตาหลวงตายม
หลวงปู่ยม
ชัดมากเห็นท่าน ท่านร่างสูงใหญ่นะ เหมือนหลวงปู่สวงเลย หลวงตายม นะ อืม
หลวงปู่ยม
อืม
อายุของท่านกี่ปีแล้วว่าตอนนี้
ไม่สบายว่าหลวงปู่ไม่สบาย
อ่ะ ปู่จะจับให้อย่างนี้นะ
อ่ะ เอฟ ซี นะครับ
สองตัว
ค่ะ
กลับด้วย
กลับด้วย
อืม
ไปกลับด้วยค่ะไปกลับ
แปดเก้าแปดเก้าสามเก้าแปดสาม
ประมาณนี้
อันนี้ก็คือเลขความฝันนะคะ
งวดวันที่สิบหกเนาะ
อ่าอ่า
สิบหกกันยา
อ่า
แต่ เอฟ ซี ถามมาไม่เห็นวันที่วัน
อืม
แบบว่าชอบชอบ
ที่เท่าไหร่เนาะนี่
อืม
สุดๆสักคู่ได้ไหมครับปู่
สิบหก
ถ้าชอบ
ชอบสุดๆนะครับ
วงกลม
วงวงกลมไว้หน่อยครับ
วงกลมให้เรือแค่เม็ดเดียวหางเดียว
ครับผม
มันนั้น เอฟ ซี ไปตีเอาเองจับเอาเองครับ
ปูชอบสามเก้า
ตัวที่ชอบที่สุด
อืม
สามเก้า
สามเก้าชอบสุดเลยครับ
อืม ประมาณนี้ เพราะว่าตอนนี้จะชัด
ครับ
ตอนนี้จะชัดมากเลยบอกปู
ใช่เพราะว่า เราตีง่ายๆไง
จ้ะ
พระท่านสามรูปนะ
ครับ
อืมเลขเก้าคือเป็นเลขพระอยู่แล้ว
จ้ะ
พระผู้มีบารมีสูงอยู่แล้วเลขเก้าเป็นเลขมงคล
ครับ ครับ
ครับก็ตัวเดียวกันมาเปลเอาเฉยๆเนาะมันแปลจาก
อืม อืม
สามแปดเก้าตัวเดียวกัน
ประมาณ
เอฟ ซี มาตีเอาเฉยๆนะครับ เลขปกติมีแค่หางเดียว โอเคครับปู่ ซึ่งฟันวันนี้ปู่เคยฟันบ่อยไหม
ไม่นะ ห้าเดือนจะมาครั้งหนึ่ง จะฝันเห็นบรมครู ปู่ครูหลวงปู่สามเดือน
ครับเป๊ะ แต่ลง ครับ
ห้าเดือนปีหนึ่งจะเห็นท่านมาสามรอบ หลวงปู่สวงเรานะ
ครับ
อืม และครูบาอาจารย์ ของปู่เนี่ยท่านจะมาบ่อย ถ้าปู่ไม่นิมิตเห็นเนี่ยอย่างหลวงพ่อยาเนี่ย อ่าเราก็แม่ครูก็จะนิมิตเห็น วันนั้นท่านนิมิตอ่าเขานิมิตเห็นมาช่วง เข้าพรรษา ยังไม่เท่าไหร่หรอกเราก็นิมิตเห็นเนี่ยทางแม่ครู ท่านก็ลอยมาหลวงปู่ยา ลอยมาแล้วท่านก็มี ก็เรียกว่าธรรมจักรนะเนาะ
ครับ
แล้วก็สาดส่องลงมาที่ศาลาเราเนี่ย มาหาตัวปู่เนี่ย อืมเขาก็นิมิตเห็นอย่างนี้ อืมแล้วท่านมาไม่ไม่นานเพราะว่าเจ้าท่านก็ลอยหายไป อันนี้คือหลวงปู่ยา หลวงพ่อยานะศิลปันโน ท่านจะมาสอดจิตมาหาลูกศิษย์ บ่อยอยู่ นะท่านบ่อย
ครับแล้วหลวงปู่สวงยังไงหลวงปู่ถ้าหลวงปู่สวงมายังไงครับหลวงปู่สวง
ท่านก็สำเร็จแล้ว หลวงปู่นี้อยู่ๆท่านก็ออกมาจากนี่เลยจากต้นโพเลย
จากต้นโพเลย
อืมท่านไม่ได้ไปไหน จิตของท่านออกมาจากต้นโพเลย อ่ากระท่อมต้นโพต้นไทร แต่หลวงปู่ยงก็เห็นท่านปู่เปนอนอยู่ตรงนั้นแต่หลวงพ่อยาท่านจะเดินมา นิมนต์เดินมา ครูบาอาจารย์แต่ท่านไม่เหาะมาครั้งนี้ท่านเดินมากับพื้น
ก็
มันก็ประมาณนี้แหละเนาะ
ความฝันก็ถือฝันดีมาก
ฝันไม่ยาวด้วย ก็จะเห็นประมาณนี้ถ้าเห็นครูบาอาจารย์เนี่ยท่านจะไม่ให้เห็นนาน ท่านมาก็แค่ แป๊บแป๊บแป๊บบางครั้งนะ ท่านก็หายไปนะ
ๆก่อนจบให้ปูดูโชว์เลขอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เอฟ ซี เผื่อ
อืม
ดูไม่ทันนะครับอีกรอบหนึ่งครับก่อนจบ
อ่ะ เนาะยังไงก็แล้วแต่ตรงนี้ปู่ก็อยากที่จะให้
เป็นแนวทาง
ทุกคนที่เข้ามาดูทุกๆช่องที่มาถ่ายทำเนี่ยอยากจะได้โชคอยากจะให้โชคได้โชคกันทุกคน นะมีโชคมีบุญมีวาสนา ได้เปิดเข้ามาเจอคลิปในไม่ว่าจะขุมทรัพย์พญานาคมณีชาแนลมาอ่าทางนู้น
เพชรพารวยค่ะ
เพชรพารวยแล้วก็ทางนี้
กัปตันดัม
ต่ำ
ตาม
ซิ่ง
กัปตัน
ดัมซิ่ง
อ่า นะ
น้องไอพารวย
อ่าน้องไอพารวยแล้วก็กัปตันอะไรนะ
ดัมซิ่งครับ
อ่าลำซิ่งเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยปู่ก็อยากจะภาวนาจิต ถึงพระพุทธธรรมก็อยากที่จะ เรา มุ่งเน้นไปที่การปฏิบัติมุ่งเน้นในการที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามครูบาอาจารย์เนาะเพราะฉะนั้นก็อยากจะได้บุญบารมี ทุกๆพระองค์ที่ท่านดูแลตรงนี้ ช่วย ชี้ทางสว่างในการได้รับโชครับลาภทุกคนที่สื่อไปทางโทรศัพท์ทาง YouTube ที่เข้ามาดูทั้งสี่ห้าช่องเนี้ย ให้ได้โชคได้ลาภกันทุกคนเนอะนะปู่ก็อยากจะให้ภาวนาจิตให้ได้กันทุกคนอ่าก็เราก็ลองเสี่ยงดูอ่าเสี่ยงดูถ้าเรามั่นใจก็ว่ากันไปถ้าเราไม่มั่นใจก็
ครับสา ธุสา
อย่างว่าแหละเนาะ
ครับผม
อืมมันก็อยู่ที่ความเชื่อด้วย
ครับ
เนาะอ่าวินิจพิจารณา อ่ากันดูแล้ววินิจพิจารณญาณกันดูเนาะอ่า
ครับโอเคครับผม
นะปู่ก็ขอให้โชคดีโชคดีกันทุกคน
ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
อืม